จนหมดใจ
อ๋อนี่มีคนร้องเพลงด้วย นี่ไงนี่ไงเขาร้องเพลงตรงนี้ ไปฟังข้างหน่อยอ่ะ
แต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม
เฮฟโยอ๋อ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
เฮ้เฮ้
เพียงที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครไปเขาก็มองว่าเราหลายใจ
ก็
เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมซ้อมใจเพราะรัก เธอ ครับ
อันนี้ มาเกมนี้คือไม่คือแบบไม่ต้องทำอะไรอ่ะเออไม่ต้องทำอะไรชิลชิลดีชิลดีชอบชอบ <laughs> ไอ้ตรงฝั่งโน้นนี่ก็ไล่ตบกันมันเหลือเกินนะตบตับตบตับโอ้โหเลือดนี่คือน้อง
สักครู่นะคะ
อืม อ้าว <laughs> มันเป็นไรเดี๋ยว เป็นไรนี่
<laughs>
ป้า คนมา
ใครมาไปเอาขึ้นเขา
น้องผมเอง
เอาเหรอดูว่ารักพาตัวเด็ก ว่ายพ่อหนุ่มน้อย
สวัสดีครับ
เอ้ยน้องน่ารักเกินอ่ะเอ้ยแล้วพาตัวเด็ก เนี่ยเด็กคนใหม่แล้ว
เดี๋ยวมาได้ขอแล้ว
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ มาฟังคนร้องเพลงเหรอ
ใช่ใช่
ไปสิ
อยากอุ้มน้องอ่ะขออุ้มน้องหน่อย
ขอเพลงเอาเป็นเพลง
เอาอุ้มผิดคนอีก
<laughs> อุ้ย
หนังสือเรื่องเก่า
เจ็บค่ะ
ดูน้องดิน้องน่ารักเปล่า
เรื่องราวของเธอแต่ฉั
พี่ดูน้องดิ
นก็ยังคงเห็น
ทำท่าอะไรตรงนั้นเลย
น่ะ พี่น้องน่ารักเกินอ่ะพี่ดูดิ น้องน่ารักอ่ะ อยากอุ้มน้อง
โหนี่อุ้มตลอดเลยอะเนี่ย
อยากอุ้มน้อง
ป้าจะรักพาตัวน้องผมเหรอ
น้องน่ารักไง อยากอุ้มน้อง
อ่า อ่าวิ่งท่าในตัวแล้วเอา
พี่ดูดิน้องโคตรน่ารักเลยอะ
อืม ทำไมต่อดีเนาะ เซิร์ฟนี้เหมือนไม่ค่อยมีอะไรทำ
AFK อีกแล้ว
ไปได้ AFK พี่แกไปไหนอะ
ฮะ
ไอ้แบ่งไปไหนอะไอ้แบ่งกับไอ้หยอง
มาถึงยังอ่ะ
ไม่รู้ที่ไหนก็ไม่รู้
พาไปร้านแต่งตัวหน่อยอะร้านขายเสื้อผ้า
ไม่ไปโรงพยาบาลง่ายกว่า
ทำไมอ่ะ
ฮะโรงพยาบาลมันแต่งที่เดียวครบจบ
โอ้ <laughs> โอ้นี่ประเทศนี้ง่ายง่ายง่ายนี่เลยเหรอ
ไม่ต้องไปหลายร้าน น้องหาย
อ๋อ
ฉลามไปเบิกรถปะวะ เดี๋ยวจักรยานพาไป
ไปไป
ไอ้ฉลาม น้อง อย่าบังรถไอ้ รถใครวะ ไปข้างนอกเดี๋ยวหมอด่าไป หมออยู่หมอด่าหมอไม่จอดข้างในเอ้ยเดี๋ยวลืมกด L กดข้างนอก โอเคแล้วเออ
เออค่อยเทขึ้นมาหน่อย
พ่อหนุ่มจะไปดาวแดงปะเนี่ย
ไปพี่
โอเคแต่งตัวไปก่อนแล้วกัน
ซื้อพวกรถนี่ต้องไปกะลาดใช่ไหม
ไปไหนเปล่า
ไม่ครับพี่ไม่ไปครับ
นายไปไหนเปล่า
ไม่ไปครับพี่ไม่ไปครับ
ยืมจักรยานได้ไหมคะ
โอเคครับพี่
เฮ้ยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม
<laughs>
กางเกงขาวนี่เอาคันนี้
ยืมกิน
เออ น้ำพี่เดี๋ยวอุ้มมานี่มานี่ มาข้างนอกเขต เออมันกูขึ้นจักรยานไม่ได้จักรยานตัวเองทำไมขึ้นไม่ได้วะ
เออแปลกเหมือนกันนะ
นี่เออจักรยานเป็นไรเนี่ย อายชนจักรยานเราให้หน่อยดิเออ ไม่ได้อะ จักรยานกูเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่ได้ไปกันพอดีอ่ะ
<laughs>
นายไปไม่ได้จักรยานคันสีขาวน่ะ เออนะนายเอาคันนั้นไปเลย
อ้าว
ไป
<laughs> จำใจต้องสลับกัน
ไปสอนอ อีสอนอไปทางไหนวะเนี่ยคนละทางนี่หว่า
ป้า
โทษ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 
ป้าไปหาใครอ่ะป้า เดี๋ยวป้าหยุดก่อน
ไปไหนขี่จักรยาน
ป้า
อะไร
พี่แบงค์เรียกอ่ะ
ว่าไง
พี่แบงค์กำลังมา
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปส่งเพื่อนหน่อย
เหรอหรือจะไปหากิ๊ก
ไปส่งเพื่อนเนี่ยไม่เห็นว่าเขา จะไปดาวแดงกันเนี่ย
ดาวที่
โอ้ยอย่าชนใครวะไอ้แบงค์เหรอไอ้แบงค์ แบงค์ปะเนี่ย
แล้วน้องหลามอ่ะ
ไหนแบงค์ไหนไหนไหนแบงค์
ใครวะไม่ใช่ไอ้แบงค์นะ ไอ้หยองเนี่ยวะไอ้หยงไอ้หยอง
น้องหลามอ่ะ
ป้าไปขโมยจักรยานใครเขาว่า
จักรยานป้านั่นแหละเดี๋ยวไปส่งเพื่อนที่ดาวแดงก่อน
ป้าน้องหลามอ่ะ
ไม่รู้มันน่ะมันไปไหนไม่รู้ไปส่งเพื่อนที่ดาวแดงก่อนนะเดี๋ยวตามไป สนามมวยใช่ปะ ไป ไหนแวะไปสอนอนแวะไปสอนอ นายไปไหนอะ เอ้ย เดี๋ยวไม่คุยกับกูด้วย ฮัลโหลพนมไปไหนไปส่งเปล่า
อะไรครับ
ไปไหนไปไหน
ไปกาลาดครับ
ไปตลาดเหรอทำไงดีอะไม่มีรถไปที่ก่อนดิ ไปสอนอะสอนอ ไปเบิกรถไปเบิกรถ เองมีรถหรือเปล่า
ไม่มีรถครับเพิ่งเล่นได้3 วัน
โอ้โหเงินสาวเนี่ย
ไปสอนอก็ได้ ตอนนี้ก็มีตำรวจอยู่
ยังใหม่เลย สุดยอดการ roleplay ที่สมจริง อ๋อนี่เหรอสนอ
ตำรวจขาอยู่ปะเนี่ยตำรวจขาไม่อยู
ทำไมส่นอล้างจังอะ
ฮะ
สนอล้างอะ
แต่สอนอล้างเมื่อกี้ยังบอกว่าอยู่นี่เลย เดี๋ยวไอ้หนุ่มเองรออยู่แถวนี้นะเดี๋ยวก่อน ดูเบลจักรยานอีกคันมารับก่อน อุ้มไม่ได้วะ เองขี่คันนี้ไปดิเองขี่คันนี้ไปดิ พี่ลองลงมาก่อนพี่ลงมา ไม่อุ้มไม่ได้อยู่ดีวะ พี่ลองขี่ออกไปไกลๆหน่อยดิ ใครมาใครมาเดี๋ยวก่อน
จักรยานสีชมพู
ไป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  ไอ้หนุ่มนั่นไปไหนอะ
เอ่อไม่รู้เหมือนกันนะ
ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ
อืมน่าจะไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน
เดี๋ยวปั่นปั่นเร็วขึ้นบนปุ่มไหนอะ <laughs> อยู่ไกลไม่ได้ยินอีก โอ้ทำไมมีกรงวะ ไม่เป็นกรงขัง
จัดการ มาพี่มา อุ้ย
ปั่นเร็วขึ้นกดปุ่มไหนเหรอ
ไม่รู้อ่ะทำไมพี่ถึงปั่นลากแบบนั้นวะ ทำไมพี่ถึงปั่นลากแบบนั้นนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่กดอะไรหรือเปล่า
เนี่ยกด W ธรรมดาเนี่ยกดบนกด W ธรรมดาเนี่ย
ทำไมถึงปั่นแบบนั้น ลองกดแคปล็อกดิ
<laughs> เร็วขึ้น อืม เร็วจ้า เอ้ย เอาอะไรเดี๋ยว What อะไรออกมาเนี่ยไปถึงก็โดนยิงเลย อะไรเนี่ยแม่งโดนยิงเฉยเลย ไอ้เป็นพวกที่แบบว่าไม่ถูกกันหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ก็โทรไม่ติดอ่ะไม่รู้เป็นไร มันใช้เบอร์โทรอะไรไม่ได้ครับ ฮัลโหล
อ่า
พอดีโดนยิงอ่ะแล้วเกิดมาตรง
ยิงใช่ไหม
เออใช่
แดงปะ
ฮะ
อะไร
โดนยิงตายเดี๋ยวแล้วเพิ่งซื้อเกิดมานะ
รถคันสีอะไรรถคันสีอะไรที่ยิงอ่ะ
สีแดงสีแดง
แดงอยู่แถวไหนตอนเนี้ย
ไม่รู้มันไปไหนแล้วอ่ะหลังจากพี่ตายแล้วคือมันขับหนีไปเลย
ตายอยู่แถวไหนตอนเนี้ย
เนี่ยโดนจำได้ว่าโดนตรงใต้สะพานอ่ะ
สะพานเหรอ
ก่อนถึงดาวแดงอ่ะ
ดาวแดงนั่นแหละแถวๆนั่นแหละหนูก็ตายเหมือนกัน เดี๋ยวเจอกันที่
อะไรกันครับเนี่ยโดนเฉย แล้วพวกนี้นี่ในเก็บมั่ว จะลองกลับไปที่เดิมดูเลย ต้องไปเช็คอีกรอบอ่ะเผลอๆไม่น่ามีแค่คันแดง มันต้องมีคันดำหรือเปล่าไม่รู้ ต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อน โดยหลักฐาน ทีมอาจจะช่วยได้อ่ะ เดี๋ยว ลงรถว่ะชอบมาพาคนแล้วแหละจังหวะนี้ ข้างบนเป็นทาง โอเคข้างบนสะพาน โทรไปอีกรอบดีกว่าไหมเนี่ย เดี๋ยวโทร รายงานก่อน ตอนนี้พี่อยู่ตรงตำแหน่งที่โดนยิงกันนะตรง381อะ
ไหน
ใต้สะพานนะ
เนี่ย
บีอยู่ตรงไหนอะ
ได้ยินเปล่า
ได้ยินได้ยิน
ยินไหม
ได้ยิน พี่อยู่ตรงใต้สะพานที่ถูกยิงอะนะ เอา ไม่เป็นอะไร ไม่ voice chat อะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เนี่ยมันเบาอะแต่ใน live stream คือแบบเสียงมันดังจนแบบไม่ได้ยินเลยใช่ปะ มันดังเกินไปใช่ไหม ทำไงดีวะ เอาเป็นว่า ต้องกลับไปที่ boxing นั่นแหละ อย่างน้อยกลับไปรวม คนกลุ่มเยอะๆอะ ว่าอย่างน้อยมันก็ปลอดภัยกว่าที่มาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้คือ โคตรอันตรายอะ ฮัลโหล ฮัลโหล
เราได้ยินเปล่า
ได้ยินได้ยิน
พี่ เอ้ย ได้ยินเปล่า
อยู่ อยู่ไหนอะ
แล้วเสียงพี่ขาดขาดหายหายวะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
จะโทรหาทำไม
นึกว่าอยู่ที่อื่นดิ ได้ยินชัดอยู่ใช่ปะเนี่ย
ได้ยินแต่ทำไมโทรมาแล้วไม่พูด
มัน เหมือนเสียงมีปัญหาน่ะ
ไม่กดไอ้นี่หรือเปล่ากดพูดอ่ะ
กดแล้วนะกดแล้ว
จังหวะนี้แหละ โอ้
นี่ไงจังหวะนี้แหละ
อย่างงี้
ขอโทษเอ้ย
โมโหอยู่นะโมโห อารมณ์ไม่ดี
โมโหก็ได้เลย ไม่ยุ่งได้ละ เสียดาย
ต่อยมาได้หมดเลย โมโหอะไปไหนมาทั้งวัน
เดือดร้อนจัง
ทำงานอยู่เรียนก็เรียนมาก็ไม่ทำงานได้หรอ
ทั้งวัน มีสาวมีคนบอกว่าเธอไปกับสาวผมชมพูเธอไปกับใคร
ใครอีกสาวผมต้องพูดอะไรอีก
เธอไปกับใคร
ไม่ได้ไปกับใครครับไปกับใคร
ไปไหนมาทั้งวันน่ะ
ทั้งวันแล้วก็เรียนไง วันนี้นี่เรียนพรุ่งนี้ไม่มีเรียนพรุ่งนี้ค่อยว่าได้ วันนี้มีเรียน
อืม
ชมพูไหนอีก
มีสายรายงานมา
เออ
อยู่ในความ
เชื่อ
มีสายรายงานอีกอ่ะ
หล่อเลยอะชมพูเลย
เออไปรู้เปล่า
ได้แล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยโทษโทษโทษมือลั่น
ผมเปิดเจอ
พี่ได้อยากลองของ
Mr. Heck on the mix.
พี่ได้ยินเสียงเพลงว่า
สวยครับสวยรอรอ
โอ้ดังจัดเลย
<laughs>
ไม่ติดลิขสิทธิ์ไม่ได้อะชิบหาย แม่งจะยืนอยู่ในผับเลย เอาอย่างเงี้ยค้าง สวย เอาหลุดโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยเปิดเพลงทีก็หลุดเลย โอเคสำหรับค่ำคืนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ